เหมือนสันคนคมมีดนะครับเป็นเขาแบบสันคมมีดเหมือนกันที่กาญจนบุรี เดี๋ยวกำลังจะปีนลงไปด้วยมือเปล่าๆนะครับ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ย ยอดเหนื่อยเว้ย